มี เออเอามาให้หน่อยดินะโบเอามาให้หน่อย สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ขอบคุณใจส้มครับพี่ขอบคุณครับ เดี๋ยวปักหมุดอันนี้ครับส่งใจส้ม นี่นี่ส่งใจส้มกันได้นะพี่พี่ สวัสดีคนดูสามร้อยคนนะครับสวัสดีครับน่ารักมากขอบคุณครับสวัสดีครับพี่เลียวคนหล่อสวัสดีครับน้อง คอมเมนต์คุยกันได้นะครับทุกคนคอมเมนต์คุยกันได้นะ
มันฟ้า
ขอบคุณในส้มครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยนะครับ แม่จ้อไลฟ์อยู่ไหมอ่ะไม่ไม่เห็นแม่จ้อไลฟ์อยู่เลย แม่จ้อแม่จ้อบอกว่าจะ พี เค ตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ พี เค เลย ขอบคุณครับพี่จุลา จุลาลักษณ์
เดียวที่จะขอ ให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน
คอมเมนต์คุยกันได้นะครับทุกคนคอมเมนต์คุยกันได้นะ ไลฟ์บ่อยๆหน่อยไม่มีอะไรทำผมอะ เนี่ยเดี๋ยวไปนั่งเล่นกับเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวนั่งไลฟ์ยาวๆเลย ขอบคุณพี่ตามใหม่ครับขอบคุณครับ หา พี เค ดีกว่า เคล
ฟ้าเป็นความคืน ที่ทางสุดเท่านี้
ดีครับทานข้าวยังลูกทานแล้วครับพี่ปอนทานแล้วครับ ฝนตกหนักไหมพี่ ที่กทมน้องอยู่ระยะ ยะลาครับ ที่ที่นี่ที่นี่ไม่ตกครับที่นี่แต่ไม่ได้อยู่กทมนะอยู่อยู่กาฬสินธุ์ ลีโอไลฟ์นานยังเมไปไหนไม่นอนอยู่ครับ เพิ่งไลฟ์พี่เพิ่งไลฟ์พี่เพิ่งเปิดไลฟ์เมื่อกี้เลยครับ กรุงเทพตกหนักมาก เฮ้ย ขออนุญาตนะคะลีโอ มีเชื้อสายจีนไหมครับไม่ครับพี่ไม่พี่ ไทยแท้พี่ไทยแท้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะ มีคนแอบไปนอนห้องป้า <laughs> บาเบลสวัสดีครับอุ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยติดตามกลับกัน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนใครเข้ามาเลยพี่อะไรนะ สวัสดีพี่พี่อะไรอะจำชื่อไม่ได้อะ อะไรวะ จำชื่อพี่ไม่ได้อะ สวัสดีลีโอโลสวัสดีครับสวัสดีครับ แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ สู้เขาได้ เฮ้ยนะโบ อยู่บ้านไหมอะลำโพงลำโพงอยู่ไหนอะลำโพงอยู่ไหนเดี๋ยวไปเอาเลยเนี่ย แบบไม่เปิดเพลงแล้วมันแปลกๆอะมันเงียบๆยังไม่รู้เปิดในโทรศัพท์แล้วมันก็ อะไรก็ไม่รู้อะ เม้นไม่ขึ้นนะพี่พี่เม้นไม่ขึ้นนะใครใครเม้นมาแล้วผมไม่ได้อ่านขอโทษเนี่ยนะครับพี่โดนจำกัดอยู่ตอนเนี้ย พี่อยากเห็นมีขอดูหน่อยนอนอยู่พี่นอนอยู่ น้ำก็ยังไม่อาบเลย แต่ตอนเที่ยงแล้วเนี่ย ไม่ใช่ตั้งแต่ตอนเที่ยงดิ <laughs> ถ้าเธออย่างนี้ไอจีก็ไลฟ์ไม่ได้อ่ะไอจีเป็นไรไม่รู้ว่าไลฟ์ไม่ได้อยู่ดีๆโดนแบนเฉยเลยโคตรงงเลย มันมีความหวังเสมอ ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็ แม้ว่าเธอจะชอบ เอ็งไปอาบน้ำ อืม อืมอืม ไปหา บี เค ดีไหมนะโอ้ยอยาก บี เค ดึกๆอ่ะอันนี้เพิ่งทุ่มครึ่งเอง อืม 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 เธอหลงเขาแล้วคนดีแต่ว่าทางนี้ คอมเมนต์คุยกันได้นะครับทุกคนคอมเมนต์คุยกันได้นะ เรามีเขาเอาไป สุ่มดีกว่าสุ่ม บี เค ดีกว่า ขอบคุณพี่ตามใหม่ครับขอบคุณครับ นี่ ไปแล้วพี่เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่แป๊บนึง ผมผมไปเอาแล้ว มี เออเอามาให้หน่อยดินะโบเอามาให้หน่อย สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ขอบคุณใจส้มครับพี่ขอบคุณครับ เดี๋ยวปักหมุดอันนี้ครับส่งใจส้ม นี่นี่ส่งใจส้มกันได้นะพี่พี่ สวัสดีคนดูสามร้อยคนนะครับสวัสดีครับน่ารักมากขอบคุณครับสวัสดีครับพี่เลียวคนเราสวัสดีครับน้อง คอมเมนต์คุยกันได้นะครับทุกคนคอมเมนต์คุยกันได้นะ อืม
มองมันฟ้าฉัน
ขอบคุณในส้มครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยนะครับ แม่จ้อไลฟ์อยู่ไหมอ่ะไม่ไม่เห็นแม่จ้อไลฟ์อยู่เลย แม่จ้อแม่จ้อบอกว่าจะ พี เค ตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ พี เค เลยเนี่ย ขอบคุณครับพี่จุลา จุลาลักษณ์
เดียวที่จะขอ ให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน
คอมเมนต์คุยกันได้นะครับทุกคนคอมเมนต์คุยกันได้นะ ไลฟ์บ่อยๆหน่อยไม่มีอะไรทำผมอะ เนี่ยเดี๋ยวไปนั่งเล่นกับเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวนั่งไลฟ์ยาวๆเลย ขอบคุณพี่ตามใหม่ครับขอบคุณครับ หา พี เค ดีกว่า เคล
มองมันฟ้าฉันข้ามคืน ที่ทางสักเท่านี้
ดีครับทานข้าวยังรู้ทานแล้วครับพี่ปอนทานแล้วครับ ฝนตกหนักไหมพี่ ที่กทมน้องอยู่ระยะ ยะลาครับ ที่ที่นี่ที่นี่ไม่ตกครับที่นี่แต่ไม่ได้อยู่กทมนะอยู่อยู่กาฬสินธุ์ ลีโอไลฟ์นานยังเมไปไหนเมนอนอยู่ครับ เพิ่งไลฟ์พี่เพิ่งไลฟ์พี่เพิ่งเปิดไลฟ์เมื่อกี้เลยครับ กรุงเทพตกหนักมาก เฮ้ย ขออนุญาตนะคะลีโอ มีเชื้อสายจีนไหมคะไม่ครับพี่ไม่พี่ ไทยแท้พี่ไทยแท้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะ มีคนแอบไปนอนห้องป้า <laughs> บาเบลสวัสดีครับอุ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยติดตามกลับกัน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนใครเข้ามาเลยพี่อะไรนะ สวัสดีพี่พี่อะไรอะจำชื่อไม่ได้อะ อะไรวะ จำชื่อพี่ไม่ได้อะ สวัสดีลีโอโลสวัสดีครับสวัสดีครับ แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ สู้เขาได้ เฮ้ยนะโบ อยู่บ้านไหมอะลำโพงลำโพงอยู่ไหนอะลำโพงอยู่ไหนเดี๋ยวไปเอาเลยเนี่ย แบบไม่เปิดเพลงแล้วมันแปลกๆอะมันเงียบๆยังไม่รู้เปิดในโทรศัพท์แล้วมันก็ อะไรก็ไม่รู้อะ เม้นไม่ขึ้นนะพี่พี่เม้นไม่ขึ้นนะใครใครเม้นมาแล้วผมไม่ได้อ่านขอโทษเนี่ยนะครับพี่โดนจำกัดอยู่ตอนเนี้ย พี่อยากเห็นมีขอดูหน่อยนอนอยู่พี่นอนอยู่ น้ำก็ยังไม่อาบเลย แต่ตอนเที่ยงแล้วเนี่ย ไม่ใช่ตั้งแต่ตอนเที่ยงดิ <laughs> ถ้าเธอยัง ไอจีก็ไลฟ์ไม่ได้อะไอจีเป็นไรไม่รู้อะไลฟ์ไม่ได้อยู่ดีๆโดนแบนเฉยเลยโคตรงงเลย มันมีความหวังเสมอ ได้มีสิทธิ์แค่นี้ก็ แม้ว่าเธอจะชอบ เอ็งไปอาบน้ำ อืม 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 ไปหา บี เค ดีไหมนะโอ้ยอยาก บี เค ดึกๆอ่ะอันนี้เพิ่งทุ่มครึ่งเอง อืม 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 เธอหลงเขาแล้วคนดีแต่ว่าทางนี้ คอมเมนต์คุยกันได้นะครับทุกคนคอมเมนต์คุยกันได้นะ เรามีเขาเอาไป สุ่มดีกว่าสุ่ม พี เค ดีกว่า ขอบคุณพี่ตามใหม่ครับขอบคุณครับ ใจจาก นี้ ไปแล้วพี่เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่แป๊บนึง ผมผมไปเอาลำ